สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าข่อยบ่คิดว่าเรื่องแบบนี้สิมาเกิดใกล้ตัวพี่น้องเป็นข่าวจากจังหวัดสุรินทร์เป็นเรื่องที่น่าสะเทือนอกสะเทือนใจพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเป็นเทิงฮอดครู อ่าเป็นเทิงอัน อ่าอิหยังเขาเอิ้นล่ะพี่น้องนักการเมืองท้องถิ่น แต่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดเอ่อมีเรื่องมีราวกันจนกระทั่งความแตกตอนนี้ถูกจับแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องหลังจากนั้นได้มีการสอบสวนกันเกิดขึ้นหลังจากสอบสวนฮู้มาแล้วว่ากระทำความผิดแบบนี้ โดนมาเป็นยี่สิบปีหลายคนสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่มีคนร้องเรียน ซึ่งจะบอกว่ามีการร้องเรียนนะ แต่ว่าบ่เป็นผล นั่นเป็นเพราะเส้นเพราะสายใช่หรือไม่ มันก็ต้องตอบว่าใช่แหละเนาะพี่น้อง เออเรียกได้ว่าเป็นการเปิดหูเปิดตาเปิดมันทุกหม้อเปิดทุกกระบวนเลยพี่น้อง เออ ซุมื้อนี่จิตสำนึกนี่มันน้อยอีหลีพี่น้อง มันน้อยอีหลี บ่น่าคิดบ่น่าสิเชื่อ คนจบสูงคนมีความรู้คนกว้างขวาง จะเป็นไปได้ขนาดนี้ แล้วมีเพื่อนเป็นถึง แม่นบ่เฮ็ดให้การร้องเรียน เป็นไปโดยลำบากนั่นเฮ็ดให้ เรื่องราว บ่ได้ถูกนำมาเปิดเผยจนกระทั่งยี่สิบปีให้หลังเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดจากตัวเอง ตกใจแฮงพี่น้อง เสียชื่อเสียงของจังหวัดสุรินทร์หมดเลย เห็นข่าวนี่ล่ะรู้สึกรับบ่ได้ รู้สึกว่า คนที่เป็น ควรสิเป็นตัวอย่าง หรือแบบอย่าง กลับมากระทำการที่ บ่น่าให้อภัย คนธรรมดาก็ยังว่าปกติธรรมดา บ่ได้เป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ อันนี้เป็นโอ้โห นายพี่น้อง นาย ตานายแล้วแบบนี้อนาคตประเทศเฮาสิย่างไปมุมใดเด็กน้อยวัยรุ่นเขาเฮ็ด บ่ถูกบ่ควร ก็ยังว่ารู้เท่าบ่ถึงการ อันนี้เฒ่าพอสิลงโลงอยู่แล้ว เฮ็ดมาแล้วยี่สิบปีมันคงบ่มีจิตสำนึกแล้วล่ะ สิเฮ็ดจั่งใดกับมันก็ไปเฮ็ดซะเถิน สิติดคุกติดตารางก็ให้มันติดให้มันสมกับความผิดของมันแหน่ บ่แม่นว่าประกันโตแล้วย่างออกมากระดิกขาอยู่ไวไวแบบนี้ก็รับบ่ได้พี่น้อง